คลิปนี้นะจะ มาตรวจดูว่าเราประกอบแรงดันปั๊มติ๊กรั่ว กำลังมันรั่วตรงไหนหรือเปล่านะครับเราประกอบตรงนี้แน่นหรือเปล่าเนี่ยประกอบตรงนี้ไม่แน่นหรือตรงนี้ไม่แน่นนะมันจะทำให้แรงดันรั่วเวลาเปิดสวิตช์มันจะเป็นยังไงครับเนี่ยเวลาเปิดสวิตช์ ปื๊ดเวลาเปิดสวิตช์มันปุ๊บ อันนี้นะ พอมันปั๊มเต็มที่ปั๊บ มันก็ต้องลงมาตรงนี้นะตอนขึ้นมาตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดปื๊ดเปิดสวิตช์กุญแจเปิดสวิตช์กุญแจปื๊ด มันก็ตกลงมาตรงนี้พอแรงดันปั๊มดันน้ำมันไปไม่รั่วไม่ซึมนะครับเข็มน้ำมันเข็มปั๊มมันที่ใช้ได้เข็มต้องอยู่ตรงนี้นะไม่ใช่ร่วงลงมานี่นะร่วงมานี่เปิดปื๊ดแล้วก็ปล่อยปิดสวิตช์ร่วงมานี่ใช้ไม่ได้นะครับแสดงว่ามีแรงดันรั่วนะครับจะทำให้ รถเราเนี่ย ปั๊มเนี่ยทำงานแล้วแรงดันรั่วถ้าประกอบถูกนะหรือว่ามันแน่นทุกตัวทุกจุดนะ พอมันเปิดปื๊ดขึ้นมามาดูใหม่เนี่ย เปิดปื๊ดนะสักพักก็ตกมาอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้แต่ถ้ามันร่วงมานี่นะเราให้ตรวจดูพวกข้อต่ออย่างนี้ ข้อต่อแบบนี้นะฮะว่ามีแรงดันรั่วหรือปั๊มเรามันมีแรงดันนะครับนะคลิปนี้เราก็จะถือว่าเป็นประโยชน์นะครับก็กดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะเราก็จะสร้าง ผลงานดีๆออกมาหรือว่าคลิปดีๆออกมาให้เราดูนะครับเป็นความรู้ครับสำหรับช่างใหม่ๆนะช่างเก่าที่รู้แล้วนะฮะเราไม่ต้องดราม่านะครับ สำหรับคนใหม่ๆที่คนยังไม่รู้นะฮะให้เป็นวิทยาทานของเขานะครับ ใครมีประสบการณ์แล้วทำได้แล้วก็ไม่ต้องมาดูนะครับผ่านเลยนะครับผมโอเคครับไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมจากธนโชติมอเตอร์นะครับกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผม